ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ อยู่กับเราครับ ช่องพลายถึงนะครับผม
เสียแล้วผูกโซ่
วันนี้ก็
โซ่ รักษาโซ่
มาดูอาการของสีดอเงินนะครับผม วันนี้ครับ CEO เราก็มา
เขาได้แค่ตะขอเข้าลำตัว
เยี่ยมด้วยนะครับผมนี่ ตอนนี้เราก็อยู่เบื้องหลังนะครับผมนี่ เบื้องหลังครับมีเบื้องหน้าก็ต้องมีเบื้องหลังนะครับผม ภาพยนตร์ก็ต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับผมวันนี้เราก็อยู่เบื้องหลังครับ
ข่าวนี้ข่าวใหญ่มากเลยนะครับ
ครับข่าวเล็กข่าวใหญ่ช่องเล็กช่องใหญ่ก็มาครับวันนี้ช่องแม็กช่องโจมช่องสงามก็มาวันนี้ ตอนนี้ก็ให้CEO ถามอาการก่อนครับเดี๋ยวเราก็จะไปถามอาการควันไหวตามหลังนะครับผม
รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมหิวข้าวนะครับ
ครับครับ
ต้อนรับ นักข่าวได้มาหลายท่านแล้วนะครับ
ครับ
ยังมีข่าวหรือ
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นก็ได้ครับเดี๋ยวให้เสร็จผมพร้อมที่จะสัมภาษณ์ทุกเหตุการณ์
ครับเป็นยังไงบ้างครับควันไหวครับผม
ครับผมก็ดูจากเหตุการณ์แล้วก็บาดเจ็บครับผม บาดเจ็บที่งวง
ครับพอดีดูในคลิปก็เลยมาเยี่ยมครับผม
ครับ มาเยี่ยมโอ้ขอบพระคุณมากนะครับผม
ครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ทั้ง ทุกๆช่องนะครับไม่ว่าจะช่องใหญ่ช่องเล็ก
ครับผม
ครับผม
ครับ
ยินดีครับผมยินดี
ครับผม
ก็ดูอาการแล้วก็ กินหญ้ากินอะไร ก็ เจ็บเล็กน้อย
ครับ
เล็กน้อย
ครับผม
แล้วก็ได้คุยกันหรือยังครับ
ดูหน้าตาแหะหน้าตาลอย
เดี๋ยวเขาไปคุย
ฮะ
ฮะ
ได้คุยกันหรือยัง
ยังธรรมดา
ยังครับยังไม่คุยก็ดูอาการก่อนครับดูอาการครับ
อ๋อ
คุณตายังไม่มานะครับคุณตา
มาแล้วครับผม
พ่อตาเลยไงให้พ่อ
พ่อตายังไม่มาเจ้าของช้างเขายังไม่มา
โอ้ย นี่เป็นช้างพ่อตาวะ
ครับช้างพ่อตาครับ
อ๋อนึกว่าเป็นช้างของพันไว้
ครับผมก็ดูแลให้พ่อตานะครับ
อ๋อ
ก็ ค่อยๆคุยกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับผม
ครับผม อุบัติเหตุเนาะ
ครับผมเพราะว่าช้างมันเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยนะครับ
ครับผม
โซ่ขาดมา
อ๋อเขามัดไว้ตรงไหนครับเมื่อคืนช้างเขา
ครับผม นู่นตรงนู้นระยะทางประมาณ5 กิโลตรงคลองฝากกันนะฝาก
ตรงคลอง อ๋อขึ้นมาไกลเนาะ
ก็ฝากหญ้าเทคนี่อยู่คุณเด้
โอ้เขาได้มาหอนี้เนาะ
มีหนาเทคอยู่ เดินมาอย่างเดียวเลยไม่
สงสัยจะว่าจะมาบ้านนะผมว่า
จะมาบ้านเลยเห็นช้างตัวเมียเลยแวะมา
โอ้ไว้มาจีบสักหน่อย
จีบทำไมมาดมแม่ทับทิม
โอ้มาจีบแต่แม่ที่ไม่พอมาจีบอะไรอีก
ไม่ ดมผิดดมผิด
ดมพิษ
ดมพิษ
นึกว่าไม่มีงา
ไอ้เด็กก็นึกว่าเป็นตัวเมีย
อ๋อมาดมถูกสีดองกันเลยที่
เลยเกิดการต่อสู้กัน
ต่อสู้กัน
เอา
อ๋อก็เลย มี
ก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละ
บาดแผลตรงไหนบ้างดูให้ดูหน่อย
ครับผมอ่ะเฮ้ยทุเฮ้ย ทุ ใช้ตรงนี้ครับ ครับผม
แต่ขอบใจเรื่องมาสันน่ะ
เอา
โอ้
เลย
ใส่เจ็บบ่ให้เบิ่ง
เก็บเลยครับสมบูรณ์ครับผมตรงนี้เลย
โอ้
ข้างๆครับเป็นข้างเลยครับเอา
โอ้นี่นะครับ
ลุง
ครับเห็นแล้วครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
แล้วข้างหลังเป็นยังไงมันข้างหลังมีไหม
กำลังไม่เป็นไรครับผม
ข้างหลังไม่เป็นไรชนกันแต่ข้างหน้า
เอา ครับผม ไม่เป็นไรครับเอาคุณเล่นไปก่อน
อ๋อ
ระแวง
อะไรวะตกมันนะบอก
ตกมันด้วยครับ
โอ้ที่
เขาตกมัน
ต่อสู้กันเมื่อคืนตกมันเลย
ตก มันเลยครับเขาระแวงแล้วครับ
เริ่มระแวงเนาะ
ครับเริ่มระแวง
แล้วเราจะกลับบ้านไหมนี่
ไม่กลับนะครับคงจะเอาไว้นี่เพราะว่าเรายังไม่ทำโรงช้างยังไม่เสร็จครับเพราะว่ามัน
อ๋อ ไปก็ไม่มีที่พักเนาะ
ไม่มีที่ผูกที่มัดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็ทิ้งน้องๆช้างไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องไปด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
ไปด้วยกันก็ต้องไปพร้อมกันมาด้วยกันไปพร้อมกัน
ครับผม ครับทั้งแม่ทับทิมทั้งแม่ใบเฟิร์นครับผมแล้วก็ทางพายสีดอเงินนะครับ
อ๋อ ครับ ข้างหน้าก็มีถลกนิดนึงเนาะ
ครับผมข้างหน้ามีถลอกนิดนึงแต่นี่ก็เริ่มหวาดระแวงแล้วสงสัยได้กลิ่นพ่อ โอ้ผมรู้แล้วช้างผมได้กลิ่นพ่ออะไรนี่
อะไรครับ อะไร
ได้กลิ่นช้างจาก
ทองเงินนะ
ทองเงินเจ๊งขนาดซีโอมายังอันนี้เลย
อ๋อ โอ้ได้กินเพียทองเงินตัวผู้เหมือนกัน
ต้องพูดด้วยกันระแวงครับผมมันเป็นเรื่องจริงครับ
อ๋อ ครับเรื่องจริง
เริ่มหวาดระแวงแล้วเริ่มหันหน้าสู้แล้วครับ
ครับ อันนี้ก็น้องอะไรนี่น้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้น้องพ่อแปมครับ
ผมเป็นก็มา
พ่อแปมก็มา
เป็นเพื่อนนี่
เป็นเพื่อนคือมาขายอาหารด้วย
โอ้อะไรสดด้วยครับนี่
ไลฟ์สดขายอาหารก็ฝากช่องพังไปเฟิร์นนะครับ
ครับผม
ครับผม
ฝากเลยครับเป็นไรครับผม
ก็มาทางตกงานมาจากภูเก็ต
ครับผม
ก็เลยมาช่วยมาขายอาหารนะครับ
ครับผมเพื่อความอยู่รอดเนาะ
ครับผมก็เพื่อ มี เรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับผม
แล้วก็เอาสีดองเงินนี่ก็ พอดีมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยมาช่วยกินอาหาร
โอ้มาช่วยกินอาหารโอ
ครับผ้ม
ก็เลยวันนี้ก็มาช่วยกินอาหารครับวันนี้
ครับวันนี้ก็มาช่วยยังไม่ได้ทั้งถาดเลยครับวันนี้
โอ้ทุกวันจะมาได้ตรงไหนตรงนู้นวะ
ทุกวันก็ตรงนี้แหละครับ
โอ้ไม่ใช่เห็นบ้านไว้ตรงนู้น
อ๋อก็ วันว่างๆก็เผื่อเขาขายอาหารวันไหนก็มาตรงนี้ครับผมก็จะมา
โอ้มาตรงนี้ ถ้าไม่ได้ขายอาหารก็จะไปมาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมนู่นตรงรถนู่น
ครับอยู่ตรงนู้นครับอยู่ตรงนู้นฟากรถไฟ
ครับตรงนู้นครับ
ครับ
อันนี้ก็มาไล่
ขาย
อาหารก็มาช่วยกินก็จะยืนอยู่ตรงนี้ลมตรงนี้
มาช่วยยืนตรงนี้เพราะว่า
ใกล้
มันใกล้
ใกล้ลานแสดงช้างครับผม
ครับผมบรรยากาศก็ดีดี
นั่นน้องอะไรตัวเนี่ย
ฮะ
น้องอะไรตัวนั้น
เนี่ยน้องใบเฟิร์นเอาจะพาไปดูน้องใบเฟิร์นหน่อย
นั่นตัวนั้น ครับ
เออนี่สีดอกเงินเขาแบบเขาหวาดระแวงคุณเขาจะหันหน้าสู้เลย
ระเวงครับ มายังเยอะมาดีเนาะมาดี
มาดีพ่ออันนี้มาดี
ครับอะไรทำอะไรมาเล่นด้วยมาถามอาการเยอะอะไรเป็นไรครับผม
ครับดูอาการแล้วมานี่
ครับนี่ไอ้น้องอะไรไอ้ฟืน
นี่คือใบเฟิร์นนะครับน้องใบเฟิร์นเป็นแฟนกับสีดอเงิน
โอ้ยให้กับพี่ดวงเงิน
ครับผมมาอยู่ด้วยกันก็ประมาณสัก
อ๋อ วันนี้ก็ตกมันกันแต่ว่านี่ นี่เด้นี่ครับบอกกันนี่
โอ้โหช้างคุณตกมันนะครับควรจอย
ตกมันเลย ตกมันนี่
ตกมันจริงๆ
นี่ออกน้ำมันเลยเนาะตัวเนาะ
สุดยอดเลยครับผมน้ำมันยาวไม่เป็นไรช้างชื่อนี้
ช้างตัวเมียไม่เป็นไรตรงมันไม่เป็นไรครับ
ตกมันไม่เป็นไรโอ้โหตกมันยาวยืดเลยครับ
นี่ครับ
คุณจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละครับโอ้โห
ตัวเมียก็ตรงมันนะครับนี่เห็นไหมครับที่มาของเขาครับเห็นไหม
ทำตกมันแล้วครับผมก็ผสมพันธุ์ได้
ครับ
ฮะไม่เคยตกมันสักทีนะวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีใจแล้วก็
โอ้ครับผม โอ้
เสียใจ
ครับผม
ช้างหลุดมาทำสีดอเงิน
ครับผม
ดีใจที่ใบเฟิร์น น้ำมันไหล
โอ้น้ำมันไหล ถ้าเป็นนี่เขาเรียกว่าเป็นยังไงคุณวอยรู้ไหม
ช้างท้องเขาว่าช้างท้อง
โอ้อย่างงี้บ่
ช้างท้องลักษณะนี้แหละมันจะทำให้เห็น โอ้โหขอบคุณเป็นอย่าง โอ้โห ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ CEO นะครับ
ไปไหนทางนู้นไปไหน ช้างไข่โน่นไปนู่นเดินมาครับ สิริมงคลมั้งนั่น สิริมงคลไปไหนครับนู่น โอ้สิริมงคลใส่เยงออกเดินนะครับผม ออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ควานไม้ด้วย
โอ้โหช้างผมดีใจมากเลยครับ
น้องฟูจิครับน้องปาล์มครับผม
ตกมันทั้งสองข้างเลยครับวันนี้โอ้โห
นี่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูหน่อยเร็วๆโอ้โหชงงวง
นี่ครับทีมของเราครับ ไหนโชว์งโชว์ฟันให้ดูเลย FC ดูฟันครับดูครับ
โอ้โหดูฟันครับดูครับผมโอ้โหช้าง
โอ้โหนี่ครับฟันช้าง FC ใครไม่เคยเห็นนี่ครับ
ฟันช้างโชว์เลยครับช้างน่ารักมากครับผม
ฟันช้างชูเลยครับ น้องอะไรควันเว้ยน้องอะไรนะ
น้องใบเฟิร์นครับ
น้องใบเฟิร์นครับ
ถ้าผสมพันธุ์มาได้แล้วประมาณ
ครับผม
2 เดือนครับแม่2 เดือนบ่ จะย่างเข้า2 เดือนวันที่22นะครับผม
ครับผม
โอ้โหใครครับขี่ช้าง
อ๋อฟูจิไง
ฟูจิ
ครับควานปาล์ม
ความ
ที่เราพูดนี้ไม่ใช่เป็นการพูดในทางสื่อลามกเรือนอาจารย์ครับเพื่อการศึกษาครับ
โอ้สองข้างเลยครับวันนี้แต่ข้างนู้นออกแรงมากครับ ครับผม
ให้ความรู้นะครับผม
มาแล้วครับผม
ลุงไซจะมานบอก
มาสงสัยจะมานะครับ ดีใจด้วยนะครับ
ว่าเดี๋ยวทางควัน เคยเห็นช้างตัวมันให้ตัวเมียเคยเห็นไหม
ครั้งแรกนะครับ
โอ้ครั้งแรกลุงไซจะมานบ่อยงั้น
ครั้งแรกดีนะ
แต่จริงไม่มันถ้าเป็นตัวนี้อ่ะเชือกนี้อ่ะครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่
อ๋อไม่ใช่จะมานบ่อยงั้น
โอ้โห
จริง
สุดยอดจริงๆนะ
ไม่ใช่จะมีน้องหรือบ่
โอ้โหดีใจด้วยนะครับเริ่มนมเริ่มตั้งแล้วนะครับ
โอ้
แต่ว่าจะติดเหลืองไหม
เรา
ไม่เป็นไรครับผม
ครับผมนมเริ่มตั้งแล้วครับมาดูฝั่งนี้เลยครับโอ้โห
อ๋อ
แต่เรายังไม่กล้า confirm เนาะพ่อไว้เนาะ
confirm ครับนมเริ่มตั้งเลยครับนี่ครับนมตั้งขึ้นมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับผมขอโทษนะครับนี่ตั้งขึ้นมาแล้วครับนี่
ครับผม อ๋อครับ ครับ แต่ถ้าเขาจะติดเขาจะเหมือนไข่ลูกไข่
ครับครับนี่ลูกไข่เหมือนกันครับ
ไข่ไก่ ครับ
เป็นลูกไข่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อถ้างั้นก็เริ่มจะ
เริ่มนมตั้งขึ้นเริ่มก่อขึ้นแล้วก็
ครับเริ่มจะ มาแล้วสัน
วันนี้ เขาน้ำมันไหลครับ
โอ
ทุก้ทีไม่เคยไหลทุกที
นี่
ไม่เคย
โอ้โห
แสดงว่าลุงเรียนมานี่มาเลยตัวนั้น
หมานมากเลยวันนี้
มาถ่ายนี่มาเลย
ความโชคดีโอ้ย
<laughs>
ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ
ครับผม
นี่
ครับนี่นะครับผม
เราเริ่มรู้แล้วว่ามันเริ่มใกล้เป็นความจริงแล้ว
ครับผม
ถ้าถึง3 เดือนคงจะรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ 3 เดือน4 เดือนขึ้นไปถ้าเขาเป็นก้อนใหญ่ไปเลยนี่โอเคเลย
ครับ นมไม่บก ครับครับนมไม่ลด
แต่ว่าตั้งแต่ผสมพันธุ์มามี
ครับ
ไม่เคยตกมันเลย
ครั้งนี้ ที่น้ำมันไหล
เหมือนตกมัน
ใช่มีน้ำมันไหล
นั่นแหละ บางคนเขาว่าถ้าช้างตกมันนี่ตัวเมียตกมันก็จะมีน้องเขาว่างั้น
ครับ
ครับ
ครับจริงๆอะไรจริงๆอย่าง
แต่จริงๆผมมาเห็นนี่โอ้ช้างตกมันตัวนึง
โอ้แสดงว่าคุณ มามีโชคมีลาภมาเลยครับ
ผมสังเกตเห็นเอามาเห็นเลย
ครับผม
ออกเลย
โอ้โหอย่าไปเอาออกเลยครับให้แม่บ้านคุณดูนะครับ
ของขังของขัง
เดี๋ยว
ไว้ของขังไง
ให้แม่บ้านคุณนะ เป็นน้ำมันที่ไหลแสดงว่าคุณ เอาไปเลย
จะมาแล้ว
75% เอาขึ้นไปอีก 75% เลย
คานไว้คิดว่ายังไงกี่เปอร์เซ็นต์เอา
75% เลยครับ
75% ขาดอีก 3 25%
ครับ ขาดอีก 25%
จะเต็มร้อยครับผม
ครับผม จะเต็มร้อย
ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ดูกันไปเรื่อยๆ
เราก็ยังอันนั้นไม่ได้เนาะ
ครับผมการันตีไม่ได้
การันตีไม่ได้นะครับผม
ครับผมต้องรอ3 เดือน
ครับผม
4 เดือน
ครับผม
5 เดือนถ้านมไม่ลดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แสดงว่า
โอเค
โอเคโชคหมาแล้วครับ
โชคดีแน่นอน
สีดอเงิน3 ปีแล้วยังไม่มีเลยครับยังไม่มีทายาทเลยครับ
ไม่มีน้อง ไม่มีน้อง
ยังไม่มีน้อง
มีกี่เชือกสีเงิน
มี 3 เชือกแล้วครับ
ตัวไหนมั่งเนาะ
ตัวแรกก็พังปีใหม่
ทั้งอีไม่
ครับผม
ที่สอง
ที่สองก็พายบุญชู
ที่สาม
ที่สามก็พังสมพร
ที่สี่ก็
ที่สี่แล้วรอ
ถ้ามันก็จะเป็นตัวนี้
ครับผม รอฟังข่าวดีครับผมก็รอลุ้น
รอก่อน ยัง confirm ไม่ได้เนาะ
confirm ไม่ได้แต่ว่าถ้าน้ำมันไหลอย่างนี้แสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์
75%
ครับผมให้ 75% นะครับ
ครับ
เหลือ 25% ไว้ทำใจ
ครับผม
ครับผม
<laughs> ครับผม
อันนี้ที่พูดเก่งก็เคยขายผลไม้บ่อยนะครับ
โอ้
ขายผลไม้บ่อย
ควันเริ่มคล่องแล้วเนาะควันไว้เนาะ
ครับเริ่มคล่องแล้วเริ่มพูดคล่องแล้ว
ผมนี่ยังเหมือนเดิมคุยไม่เก่งครับเหมือนเดิม
ครับแต่ก่อนพูด ติดติดขัดขัดคล่องคล่อง
แต่วันนี้
ข้างข้าง
รัวเลยเนาะ
เฮ้ยตาเตรียมกล้องมา เฮ้ย เตรียมกล้องมาเดี๋ยวไป
ยังอยู่
พังไปเฟิร์นพังคุณว่าคุณนะ โอ้มาสัมภาษณ์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์
ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มาเยี่ยมพลายสีดองเงินนะครับผม
ครับ กับพายใบเฟิร์น
ครับใบเฟิร์นแล้วก็
ด้วย ฝากช่องพายใบเฟิร์นด้วย
ให้ซีรับชมกันพอสมควรนะครับผม
ครับมาโชว์นะครับโชว์นะครับอ้าปากครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องอะไรครับ
พังใบเฟิร์น
แล้วก็ช่องอะไรอีก
พายทองเพชร
แล้วก็ช่องทางเงินด้วยนะครับผม
พายทองเงินด้วย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับ